มะยงชิดพร้อมทานนะคะ มาดูเทคนิคกันเลยว่าทำอย่างไรเอาเม็ดออกสวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ ฉันครูโสพิศ Sopit channel ในคลิปนี้จะมาชวนเพื่อนทำมะยงชิดพร้อมทาน เพื่อนรู้จักคุณสมบัติมะยงชิดนิดนึงนะคะ ส่วนที่เนื้อติดเปลือกจะออกรสเปรี้ยวเนื้อติดเม็ดจะออกรสหวานแล้วเวลาเราทานเนี่ย คือพูดง่ายๆแล้วถ้าชิดเปลือกก็เปรี้ยว ชิดเม็ดก็หวานนะคะ จะให้อร่อยเราต้องปอกเปลือก วันนี้เราจะมาปอกเปลือกกันค่ะ เราจะนำมะยงชิดทั้งหมดเนี่ยนะคะ ล้างน้ำก่อนแล้วปอกนะคะ ปอกแล้วไม่มีการล้างนะเพื่อนนะ หลังจากที่เราได้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาปอกเพื่อคว้านเม็ดค่ะ ปอกก็ง่ายๆทั่วไปเลยนะคะ ส่วนใหญ่ที่มะยงชิดที่เขาทานปอกเปลือกเพราะว่าติดเปลือกมันจะเปรี้ยวค่ะ ถ้าบางคนชอบเปรี้ยวนะคะ ไม่ปอกก็ได้ค่ะ ปอกคว้านเม็ดนะคะ จะทานสดหรือลอยแก้วก็ได้นะเพื่อนนะ คลิปลอยแก้วเราทำไว้แล้วนะคะ ลอยแก้วก็ไม่จำเป็นต้องคว้านค่ะ ใช้ฝานเอาแต่เนื้อก็ได้ เพื่อนใช้นะคะ มีดนี่กดเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็วนนี้ชิดๆเม็ดนะคะ เม็ดมะยงชิดนี่เขาจะเม็ดไม่โตนะคะ ไม่เหมือนเม็ดมะปราง เม็ดเขาจะเล็กค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ด้านนี้เพื่อนใช้ผ่าแบบนี้เลยค่ะ นะคะ แล้วก็คว้าน เพื่อนก็ดันเม็ดออกเลยนะคะ ดันเม็ดออกอย่างนี้เลยนะคะ เขาจะเหลือแต่เม็ดแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ แล้วตรงนี้นะคะ จะประกบแบบนี้เป็นลูกนะคะ สวยงามแบบนี้เลยค่ะนะคะ ถ้าเพื่อนขายเพื่อนทำใส่กล่องได้เลยค่ะ หรือทำเลี้ยงพระก็ใส่จานสวยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวดูอีกลูกหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราคว้านไปแล้วนี่ ต้องทำด้วยความมือเบาๆนะคะ พยายามฝานให้ชิดเม็ดนะคะ เม็ดมะยงชิดเขาจะเล็กค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พอมาดันก้นเพื่อนผ่าอย่างนี้นะคะ ดันเม็ดออกเพื่อมาดันทางหัวมันนะคะ ตรงนี้เราผ่าไว้แล้วนะคะ แบบนี้เลยค่ะ นะคะ จะออกง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ เม็ดเขาเล็กมากค่ะ นะคะ จะได้ลูกแบบนี้ แล้วเสร็จแล้วนะคะ เราจะได้สวยแบบนี้เลยค่ะ น่าทานนะเพื่อนนะ น่าทานนะคะ หรือเพื่อนบางท่านนะคะ อาจจะทำเป็นสินค้านะคะ วางขายในร้านก็ได้นะคะ หรือบางคนส่งขายก็มีค่ะ คว้านได้แบบนี้แล้วใส่กล่องค่ะ เพื่อนทำเสร็จแล้วห้ามโดนน้ำโดยเด็ดขาดนะคะ โดนน้ำไม่ได้นะ โดนน้ำแล้วก็จะเหม็นโอนะคะเพื่อน จะไม่ให้โดนน้ำเลยค่ะ กล่องหนึ่งมีประมาณ 8 ลูกนะ ปิดฝาค่ะ แบบนี้เลยค่ะเพื่อนนะคะ ประมาณ 100 บาทค่ะนะคะ 100 บาทถือว่าถูกแล้ว เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วนะคะ ลองทำเป็นของฝากหรือจะจำหน่ายก็ได้ หลังจากชมคลิปนี้แล้วถ้าเพื่อนชอบกดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตาม เพื่อที่จะได้พบกับเทคนิคใหม่ๆของเราอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ